โอ้ยพี่เพิร์ลร้องไห้เลยอะขออย่าได้ขออย่าได้นะจริงๆแล้วพี่เพิร์ลอยากได้มากดีใจใช่ไหมลูกดีใจใช่ไหมโอ้โหดีใจ
Family
สวัสดีครับช่องเพิร์ลไพร์มแฟมิลี่นะครับ
Family นะครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
Unbox
unbox unbox อะไรครับ
unbox ลาบูบูลาบูบู
ลาบูบูมาการองใช่ไหมครับใช่ยกเซตเลยใช่ไหมลาบูบูยกเซตเลยใช่ไหมครับแล้วก็
แบบซิโมโม
ZIMOMO ใช่ไหมครับผมเอาลาบูบูก่อนเลยเนาะอยู่ตรงไหนลาบูบูอยู่ไหนไปกันเลยครับ
ลาบูบูมาคือรอนี่ไง
โอเค
ใหญ่จะแกะได้ไหมเนี่ย
โอเค อะไร นี่นะครับให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าเนี่ยกล่องยังซีลอยู่เลยกล่องยังซีลอยู่เลยเราไปเอามาจากที่ไหนเอ่ยเมกาบางนาใช่ไหมครับผมยังซีลอยู่เลย
นานมาก
ใช่นี่
ลาบูบูตัวขวาแขน
ยังไม่ได้แกะเลยใช่ครับเรามาเริ่มแกะกันเลยไหม
ถ้าได้ตัว secret สักตัวนึงนะ
โอเคเดี๋ยวป้าจะเริ่มแกะเลยนะครับ
ใครคิดว่าเป็นตัว secret คอมเมนต์มาได้ด้านล่าง
ตัวน้ำตาลป๊าป๊าตัว
โอเค
นะคะ
น้ำตาล
เอาเขาแกะก่อนนะครับนี่ เพราะฉะนั้นเราแกะแค่คนละจุ่มเนี้ยเรามาแกะมันคือมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย
หก
ยังยังมีลุ้นตัว secret อยู่ใช่ไหมในในบล็อกนี้หืมดูสิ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 ดูเปิดซีลก่อนเปิดซีลก่อนเปิดซีลก่อนโอเคเอาซีลออกเอาซีลออกเอาซีลออกไป ชิว โอเค นะอันนี้มันก็จะมีอะไรนะมีสติกเกอร์ใส่ปิดอยู่ ฮึบฮึบ
แกง
ฮึบ
กล่อง
ฮึบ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 โอเคนะ
ใหญ่จะแกะได้ไหม
นี่นี่นี่ปึ๊บจะให้ทุกคนดูก่อนให้ทุกคนดูก่อนนะอ่ะนี่ทุกคนดูก่อนดู
ของตัวมีกี่สี ฟ้าของตัวมีกี่สี
นี่เลยนะครับนี่เลยนี่เลย
ฟ้าของตัวมีกี่สี
นี่ดูเลยดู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 หนึ่งหนึ่งเซตมันจะมีหกหกเนาะโอเคใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวป้ายกให้อันนึงก่อนเพราะว่ามันจะแข็งนิดนึงอ่ะ
อยากแกะ
อ่ะ
นะคะอันนี้นะคะดูข้างหลังไหมนะคะดูข้าง
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเอาพี่เบอร์ชี้เลยพี่เบอร์จะ
แป๊บนึงนะคะส่งเลย
อ่ะเอาไหน เอานี้เหรอโอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะให้พามเลือก
เอาแต่เอาอะไรก็ได้ เอาตัว secret ก็ได้
อ่าพามสุ่มเหมือนกัน พามดูไหนเอานั้นน่ะโอเคพามถืออันนี้ไว้ก่อนเอาเฮ้ยเพื่อถือ ชึบ
หนึ่งสอง
อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละกล่องกันเลยเนาะอ่ะโอเค
น่าอากาศนี้อันนี้อากาศนี้
อ่ะ อ่ะ เอากล่องเอาเอา
ใจยังไงค่ะยิ่งฉุก
เอายิงยงยาวยิงยาวยิงยาว อ่ะยิงยาวปากกายิงชุบโอเคน้องพามก่อน อันนี้กล่องกล่องที่พามเลือกนะ คือเราจะเปิดเป็นแบบว่าอะไรนะเช็คการ์ด
คือแบบว่าอันนี้มันเก่งตัวใช่ไหม
ใช่แล้วเราแบบว่าเช็คการ์ดเช็คสีกัน
ถ้าได้ตัว secret ห้ามขายตัว secret โอเคไหม
เอางั้นเลยเหรอ
อืม
นะนะลุ้นการ์ดนะเดี๋ยวพามเป็นคนหาการ์ดนะอ่ะลองหาการ์ดเจอการ์ดไหมอ่ะเจอการ์ดให้เพื่อนเพื่อนดูด้วยว่าการ์ดสีอะไร
ได้เป็นสีอะไรกล่องแรกเราจะได้เป็นสี
แดง
โอ้
สีอะไรอ่ะ
สีทอฟฟี
สีตัว secret
่
สีทอฟฟี่ก็คือตัว
ตัวนี้
สีทอฟฟี่
นี่ไงทอฟฟี่คือตัวนี้ตัวกลางตัวกลางข้างล่างตัวกลางล่างทอฟฟี่
ตอนแรกคือตัวพี่
โอเคอ่ะ
อ่านี่นะคะสีแรกเราได้เป็นสีทอฟฟี
อืม อ่าไม่ต้องยังไม่ต้องแกะยังไม่ต้องแกะเราเราค่อยเราค่อยๆไปทีละกล่องกันเราไปทีละกล่องกันโอเค
่ เอ ออ่ะสีแรกเราได้เป็นสีทอฟฟี่นะคะ
อ่าทอฟฟี่ใส่ไว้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 ก่อนใส่ อ่ะ
บ
ทอฟฟี่นะครับ
กล่องต่อไปกันเล
ขอให้ตัว secret ขอให้ได้ตัว
โอเค
secret ขอ
ย
อ่าทอฟฟี่นะนี่ทอฟฟี่
ให้ได้ตัว secret เถิด
โอเค
ขอให้ได้ตัว secret ขอให้ได้ตัว secret เถิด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 
ดูซิพี่เพร์ลจะได้ secret ไหม
นี่กล่องของพี่เพร์ล
ไม่เอาสีเดิมนะไม่เอาสีฟ้านะ
พี่เพร์ลเลือกพี่เพร์ลเลือก
ไม่เอาสีฟ้านะ
โอ
เอาเป็นสีอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่สีฟ้ากับสีเขียว
้
แต่ละกล่องก็คือเหมือนกาวมันจะแบบว่าไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกัน <laughs> packing ผลิตอ่ะไม่ได้แบบว่า mark ที่ติดกาวไว้อ่ะ <laughs> ว่าแบบต้องใส่ตรงไหนปริมาณเท่าไหร่ไม่เหมือนกันสักกล่องกาวโอเคอ่ะพี่เพร์ลกล่องนี้พี่เพร์ลเป็นคนเลือกนะครับเดี๋ยวพี่เพร์ลดูการ์ดนะครับอ่ะพี่เพร์ลเป็นคนดูการ์ดอ่ะให้พี่เพร์ลให้เพื่อนๆดูนะ
เฮ้ยเอ้ยสีนี้คุ้นๆ
สีซีแซมบิน
สีอะไร ซีแซมบีนก็คือตัวสุดท้ายนี่
อ่า
ตัวสุดท้าย
ได้สีซีซี
สีแดง
นี่ใช่ซีแซมบีนโอเค
แซมบิน
ต่อไปกล่องไหนดี
อันไหนตัว secret หนูขอเอาเลย
อ่ะเลือกก่อนเลือกก่อน อ่ะโอเคพามเลือกอันนี้ อ่ะ ทำไมยากจังเลย
ได้
อันนี้กาวแน่นมาก
ห้ามลุ้นมาก
พามลุ้นมากแม่บอกว่าพามลุ้นมากเลย
secret ไหม
อย่าบอกเลยอย่าบอกเลย
โอเค โอเค ไม่บอกไม่บอก
อย่าบอกเลยเราก็ไม่ได้อยู่ดีเดียวไม่เป็นไร
กล่องนี้พามเป็นคนเลือกกล่องที่สองอีกกล่องเมื่อกี้กล่อง
ตอนที่สามไม่ควรเลือก
กล่อง กล่องแรกที่พามเลือกไปใช่ป่ะพามได้สี
โอ้โหโอ้โหไม่ได้ตัว secret เลย
โอ้โหคนได้สีมันจีเจ็ดเยอะจ้ะ
ขอไม่เอาตัว secret ขอ ขอได้ตัว secret ตัว secret แน่ๆตัว secret แน่ๆแต่รู้ว่า
ทำไมอันนี้แกะยากเลยแกะยากขนาดนี้ secret หรือเปล่าวะเนี่ย คือซีลมาแบบกาวคือแบบแต่ละที่แต่ละกล่องอย่างที่บอกคือไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะ
ถ้าอันนี้เป็น secret น้องคือขอเอา
โหได้แล้ว
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ไม่ให้ป้าคนดูเหรอไม่ให้
เบาๆ เบาๆเบาๆอ่ะ
ให้ป๊าให้ป๊าหยิบการ์ด
ป้าคนดูเหรอ ช้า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 การ์ดอยู่ไหนเจอการ์ดยังอ่าเจอการ์ดหยิบการ์ดเลย
ให้ป๊าหยิบการ์ด ไหน
เจอการ์ดหยิบการ์ดเลยเจอการ์ดหยิบการ์ดเลย
การ์ดสีอะไรอ่ะ การ์ดสีอะไร
เจอการ์ดหยิบการ์ดเลย
การ์ดสีอะไร การ์ดสีอะไรอ่ะ
อ่ะ จะเจอการ์ดไหมเนี่ย
แดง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 แด
สีชมพู
สีอะไรสีชมพู
ง
โอ้ ไหนไหนหาให้แม่ดู นี
นี่ เราเราเรายังไม่ได้สีเรายังไม่ได้เลยใช่ไหมสีชมพูอ่ะ
่ ใช
สีชมพู่สีสีทอฟฟี่สีซีแซมบีนเรายังไม่ได้เลยเพราะว่า
เออ เป็นสามสีที่เรายังไม่ได้
ก่อนหน้านี้เราได้สีอะไรพี่เบิร์ดได้ก่อนหน้านี้พี่เบิร์ดได้สี
พี่เธอได้สีเขียว
สีเขียวแล้วมันได้สีฟ้าใช่ปะ
อ่า
เรายังไม่ได้สีครีมเลยป๊าป๊า
โอ้โห อ่าอ่าอ่าเนี่ย
โอเค
ไม่ได้สีครีม
สามกล่องที่เราเปิดมายังไม่ซ้ำเลยนะ
แปลว่าต้องมีอีกสองกล่องที่ได้สีเขียวกับสีฟ้า
โอเค อ่าพี่เพิร์ลเอาไหนพี่เพิร์ลเอาไหน เอาไหน อ่านี่นะโอเค ชิบ
เหลือสามกล่องแล้วนะครับตอนนี้สามสีที่เรายังไม่ได้ ซึ่งครั้งที่แล้วเราแกะไปแล้วเนี่ย เราได้สี Sea Salt กับสี Green Grape ไปแล้ว แล้วก็รอบนี้ที่ออกไปแล้วก็จะมีสี Sesame Bean สีทอฟฟี่ แล้วก็สีลิ้นจี่ สีครีมก็คือสี
ครีมอ่ะ
Soy Milk ค่ะ
ป๊าป๊า ไม่ได้นะสีไฟนี้
ใช่ Soy Milk ต้องอยู่ในนี้แหละหนึ่งในสามกล่องนี้แน่ๆ
ไม่ก็หนึ่งในสามจะมีตัว
แล้วก็
secret
ใช่หนึ่งในสามตัวนี้อาจจะมีตัว secret แล้วก็ไปซื้อตัวอันนี้อะใช่ไหมที่ช็อปเมกะบางนานะครับ
มีลาบูบูตัวจีด้วย
ใช่ไหมพามเห็นลาบูบูตัวใหญ่มากไหม
จริงๆใช่ไหมตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวใหญ่เลยไหม
ตัวใหญ่เพราะว่าตัวใหญ่เท่าคนเลย
แล้วน้องพากับเธอได้ไปถ่ายรูปคู่กับลาบูบูมาไหมอุ้ยเปิดได้ละได้ละเปิดได้ละเปิดได้ละอ่ะ
ถามว่าบางคนดู
อันนี้ให้ป้าให้พี่เพร์ลเปิดดิพี่เพร์ลเปิดดิเพราะว่าพี่เพร์ลพี่พี่เพร์ลดูการ์ดเพราะว่าเมื่อกี้พามดูการ์ดไปแล้ว
อ่ะเบาๆนะครับ
พี่เพร์ลร้องไห้เลยพี่เพร์ลได้ secret โอ้ยพี่เพร์ลร้องไห้เลยอ่ะพี่เพร์ลอยากได้ secret แล้วพี่เพร์ลบอกว่าโอ้โหพี่เพร์ลแบบโอ้พี่เพร์ลดีใจจนร้องไห้เลยอ่ะ โอ้ พี่เพร์ลดีใจจนพี่เพร์ลร้องไห้เลยอ่ะดีใจใช่ไหมลูกโอ้โหพี่เพร์ลลุ้นบอกว่าพี่เพร์ลบอกว่าขออย่าได้ขออย่าได้นะจริงๆแล้วพี่เพร์ลอยากได้มากแล้วพี่เพร์ลก็ได้จริงๆด้วยอ่ะโอ้โห สุดยอด ดีใจใช่ไหมลูกดีใจใช่ไหมโอ้โหดีใจดูให้เพื่อนดูดิดีใจจนร้องไห้เลยโอ้โห ดูดิอ๋อถ้า secret มันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ถ้า secret อ่ะจะมี
ห้อยอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะพี่เบิร์ดถือให้เพื่อนๆดูหน่อย
อันนี้เพื่อนถือให้เพื่อนๆดูแล้วหันหันตัวพวงกุญแจมาให้เพื่อนๆดูด้วย
โอ้โห หันหันหันให้เพื่อนดูหน่อยให้เพื่อนดูหน่อยอ่ะหันให้เพื่อนดูหน่อยโอ้โห
ฟ้าจะมามากันเลย
สุดๆอ่ะ
อุ้ย
ตัวเนี้ยต้องเป็นของพี่เพร์ลเขาเพราะว่าพี่เพร์ลตั้งใจมากๆว่า
แล้วก็ตัวที่แล้วของพี่เพร์ลพี่เพร์ลเขาขาย
ใช่
ว้าทำ
ไปแล้ว
ใช่
ที่เจ็ด
แล้วครั้งที่แล้วพี่เพร์ลเขาก็ได้ตัวสีเขียวใช่ไหมสีเขียวพี่เพร์ลก็ขายไปแล้วพี่เพร์ลบอกว่าขายเพื่ออยากจะได้ตัว
ใช่
secret ใช่ไหมแล้วพี่เพร์ลก็ได้ด้วยรอบเนี้ยรอบเนี้ยพี่เพร์ลเขาสมหวัง
สีแดง
เออเนี่ย secret
แล้วขอวางไว้ที่โต๊ะเลยนะ
ไหนไหนเอามาให้ดูอีกทีนึงสิมาให้ดูอีกทีนึงสิ
อ่า นี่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 
อุ้ยแล้วเดี๋ยวเราเราจะแกะตัวเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวค่อย
แกะแกะ
แกตัวเลย
แกะเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะก็ได้นะเดี๋ยวค่อยแกะก็ได้นะ
แกะอีกสองอันที่เหลือก่อนเดี๋ยวเราลุ้น
อ่ะ ถ้าถ้าถ้ามันมี secret อีกทำไงอ่ะมันเป็นไปได้ไหมว่าจะมีอีกอ่ะ
ให้น้องเอาให้น้อง ถ้ามีตัว secret ถ้าเป็นตัว
เป็นไปได้ไหม
secret อีกคนนึงให้น้องไปเลย
โอเค
โอ
โอเค
เคโอเค
เราจะจะร้องไห้ไหมอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
พร้อมจะร้องไห้ไหมอะ
อ่ะพามเลือกทีนี้พามเลือก โอเค ก็
ดีใจมาก
ไม่รู้นะว่าแบบมันมันแกะยากอันนี้คือแกะยากนะเธอเธอดูที่กล่องเดี๋ยวว่าฉันฉันเฉือนขาดไปนิดนึงนะ
จริงเหรอที่เธอบอกว่าอุ๊ยเมื่อกี้นี้ใช่ไหมที่เธอร้องอุ๊ยเมื่อกี้นี้
เออ นั่นแหละตรงเนี้ยมุมเนี้ยมุมเนี้ยฉันเฉือนขาดไปนิดนึงเห็นปะ
แม่ขอถือการ์ดขอถือการ์ด
โอ๊ ย
อาจจะเป็นไปได้นะว่าอาจจะมี secret มากกว่าหนึ่ง
เออ
นะ
น่าจะดีที่สุดเลยแหละ
แต่ถ้าไม่ได้สีเขียวน้องพายอยากได้สีอะไรอะสีชมพูไหม
ที่เข็ด
เอา secret
อันนี้ secret เหมือนกันอ่า
แกะ
สิ่งที่เราพยายามยังไงลูกใช่ไหมเรา
เห็นแล้วป้าโป้เลยนะ
สิ่งที่เราอยากได้มาตลอดเลยใช่ไหมคือแบบ
แกะ เราแกะกล่องจุ่มมาหลายจุ่มแล้วเราไม่ได้ secret สักที
ป๊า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 
ใช
นึง่และอันเนี้ยเราก็กดคิวไปซื้อที่เมกะบางนากันเองแล้วเราได้
ดูได้ไหมอ่ะ ป๊า
ใช่
มานาเลยคะช็อป
ดูทำไมจิ๋วการ์ดอ่ะ
แล้วเราก็ได้
แม่
secret
แม่ไปต่อ
แปลว่าต้อง
แม่ไปต่อคิว
แม่ไปต่อคิว
แปล
เอามาเองเลยนะ
แม่ไปต่อคิวมาร้อนมาก
แปล แปลว่าต้องได้สีฟ้าหรือไม่ก็สีเขียวก่อน
ไม่รู้เราอาจจะไม่ได้หนึ่งในหกสีนั้นเพราะว่าเราได้ secret มาละเพราะฉะนั้นอีกหกสีที่เหลือเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เพราะตอน
อันนี้ก็ยาก
หกตัว
นี้เหลือสีฟ้ากับสีเขียวแล้วก็สีครีมใช่ไหมที่ยังไม่ออก
ใช่
เหลือสามตัวแต่ว่าอันนี้อีกสองตัวแปลว่ามันต้องไม่ได้ตัวหนึ่ง
ใช่ อ่า ใช่เราจะไม่ได้ตัวไหนสีฟ้าไหมเพราะว่าเรามีสีฟ้าอยู่แล้ว
ได้ตัวนี้สีซอยมิ้ว
พี่เพอคือแบบว่าดีใจมาก
ป๊า
จริงๆทุกคนดีใจหมดเลยใช่ไหมแม่ก็ดีใจป้าก็ดีใจ
ใช่ แม่ก็ดีใจแม่ก็จะร้องไห้เหมือนกันแต่แม่เห็นเพอร้องไห้ก่อน <laughs> อ่านี่ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้ป๊าป๊าของขวัญวันเกิดให้น้องพามแล้วก็ให้กับพี่เพอด้วยแกะยากขนาดนี้นี่เป็น secret อีกตัวหนึ่งหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ฮะ
สีเขียวมันมีแค่ตัวเดียว
ไม่แน่เขาอาจจะใส่เผลอใส่ซ้ำมาให้เราก็ได้
ไม่แน่นะ กล่องมาไม่ด้วย
ไม่บอกเขาไม่เขาไม่เปิดตาดูเขาไม่เปิดตาดูสีอะไรคะ สี
สีอะไรอ่ะ
เอ้ยสายมิว
สีซอยมิวอ่ะ
ที่น้องเพออยากได้แบบเมื่อกี้เลย
อ่า ซอยมิวซอยมิวอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยอันนี้สีนี้ก็พี่เพิร์ลก็อยากได้เหมือนกันพี่เพิร์ลพูดเมื่อกี้แต่ว่าพี่เพิร์ลก็อยากได้แต่ว่าน้องพามเปิดได้
พูดปุ๊บได้ปั๊บ
โอ้โหพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยน้องพามก็มือดีเหมือน
สุดยอด แล้วก็
เป็นตาพิเศษ
กันนะ
แล้ว
มันเป็นตาพิเศษ
เออใช่แล้วก็เป็นสีที่เรายังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่สีซอยมิวเรายังไม่ได้เลยเออ
สุดยอดไปเลย
เรายังไม่ได้เจอสีที่เราได้แล้วก็คือสีเขียวกับสีฟ้าไงเท่ากับว่าเรายังไม่ได้ซ้ำกันเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ อ่ะทีนี้จะลุ้นกันว่าเราจะได้สีอะไร
สุดท้ายสุดท้ายนะ
ขอให้ได้สีเขียวอันเนี้ย
สุดท้ายนะ
ใช่ไหมเพราะว่าสีเขียวตอนนี้เราไม่มีสีฟ้าเรามีอยู่แล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้ป้าขอลุ้นได้ไหม
สีเขียว
อันนี้ป้าเป็นคนขอขอได้ไหมขอป้าขอขอดูการ์ดได้ไหมอันนี้ป้ายังไม่ได้ดูการ์ดสักอันเลย
โอเคโอเคโอเคได้ เมื่อกี้
ป้ายังไม่ได้เปิดเลยป้าขอขอขอเช็คนะ
ถ้าถ้าป๊าป๊าได้ตัวไหนป๊าป๊าเอาไปเลย
โอเคนะครับ เอาละโอเค
ให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าไปห้อย
ป้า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 เป็นคนแกะอย่างเดียวป้าไม่เคยเปิดไม่เคยได้เปิดข้างในเลย
อ่า เดี๋ยวให้แบบให้น้องเพิร์กับน้องพามปิดตาแล้วเดี๋ยวให้ป๊าป๊าเป็นคนหยิบการ์ดออกมานะโอเคไว้กล่องนี้นะ
หยิบ ป๊าป๊าบอกด้วยนะสีอะไร
เพื่อนดูก่อนแล้วกันว่ามันถึงจะถึง
เพราะป๊าป๊าจะหลับตาด้วยเหมือนกันเหรอ
แต่ว่าไม่มันไม่มีกุ้งกิ้งอ่ะมันก็คงไม่ใช่แล้วแหละสีอะไรไม่รู้อ่ะให้เพื่อนดูก่อน
<laughs> โอ๊ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ดูเลยอ่ะ
เขียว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 อีกแล้ว
เท่ากับว่าตอนนี้เรามีเจ็ดตัวครบทั้งเจ็ดสีเลย
ใช่เพราะว่าน้องเพร์ลปล่อยเขียวออกไปแล้วเราก็ได้เขียวกลับมา
ใช่แล้ววันนี้เราก็ได้
เฮ้ย
secret อีกแล้วก็มีสีฟ้าอีกตัวหนึ่งอีก
ใช่ เราครบเจ็ดตัวเลยวันนี้ใช่ไหม
ใช
โอ่้ยครบเจ็ดตัวครบเจ็ดตัว
เนี่ยไม่ผ่านเยอะ
ได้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 โอ้โห คือแบบว่าเราได้ครบเจ็ดตัวเราปล่อยเขียวกลับไปเราได้เขียวกลับมาโอ้โหครบหมดเลยอ่ะ โอ้ยดีใจดีใจดีใจ
ต่อไปเราจะไปแกะตัวใหญ่ ZIMOMO กัน
ฮะ
ทำไมมัน ตัวใหญ่ขนาดนี้
ก็ที่พามบอกว่าพามอยากเห็นน่ะ
โหไหนพามยืนสิ ไหนพามยืนข้างๆสิ
อ่ะพามยืนเทียบสิอ่ะ
โอ้โหสูงเกือบเท่าตัวน้องพามเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยสูงสูงสูงเท่าเนี้ย
โอ้โห
สูงเท่าเนี้ย
น้องพามนี่สูงเก้าสิบกว่าเซนใช่ไหม
อันนี้สูงเท่าไหร่
สูงเกือบเท่าตัวน้องพามเลยนะครับซิโมโม โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเรามา unbox ซิโมโมกัน นี่อันนี้ชื่อว่า
โอ้
The Monster Found You
โมโม่คืออะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ๆไง
ตัวใหญ่ๆ
ที่เพร์ลกับน้องพามไปเห็นวันนี้ตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อตัวใหญ่ๆที่มันเป็นสีน้ำตาลเหรอ
ใช่อย่างนั้นแหละตัวใหญ่เลยที่ว่าจะมีหางปะหรือว่าไงใช่ที่น้อง
ใช่ใช่
มีหาง
ที่น้องเพร์ลบอกว่ามีหางนั่นแหละ
มีหางเมื่อไปดูคลิปมามันมีหางมันหมุนตาด้วยด้วยนะ
ใช่ใช่ ซิโมโม่ซิโมโม่เนี่ยแหละ
ใช่
มัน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 เหมือนตากิ้งอ่ะ
คือ อันเนี้ย
ใช่
ก็มาจาก ช็อปเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ตอนเนี้ย
อันนี้ตัวละห้าพันสองร้อยเก้าสิบบาท
เนี่ยเราได้มาราคานี้ห้าพันเก้าสิบบาทนี่ครับ
ใช่เราได้มาในราคาช็อปเลยนะคะ
ปากรวบดีจริงๆ
สุดยอดมากๆวันนี้คนสุดยอดมากๆเลย
ไม่มีวันไหนที่น้องจะดีขนาดนี้เลย
ลองพูดให้ป๊าป๊ากับแม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ขอให้แม่กับป๊าป๊าถูกกันวันที่หนึ่ง
อ่า
บอกเลขมาเลยหกตัว
บอกเลขด้วยต้องบอกเลขด้วย
อ่ะบอกมาเลยหกตัว
หนึ่ง หนึ่งศูนย์สามห้า
หนึ่งศูนย์สามห้าเอาอีกอีกสองอัน
ขาดอีกสองตัว
หกแค่นั้น
อีกเลขนึงอ่ะอีกเลขนึงเลขอะไรอ่ะ
สอง
โอเคจบ
สองบ้านหิว
อันนี้เราแกะมาแล้วเราแกะมาแล้วนะครับ
บ้านหิวได้กระเป๋าด้วย
อันเนี้ย อ๋อได้กระเป๋ามาด้วยเหมือนเป็นกระเป๋าใส่กล่องเลยปะ
ตาเขาแวววาวด้วยนะเนี่ย
คือตัวซิโมโม่อ่ะจะมีหางแต่ว่าลาบูบูอ่ะไม่มีหาง
อ่ะยืนก่อนยืนก่อน ยืนก่อน
บูนะ
พามบังกล้อง
ไม่ใช่แลเบเบ้นะ
<laughs> พามบังกล้อง
คือกล่องมันพอดีเลยอ่ะ อ่ะ
บ๊าม
พามพามเบาๆลูกครับเบาๆ
ว่าทำไมมันมีตัวนี้อ่ะ
โอเคมันคือของแท้ไง
เหรอ โอ้
อ๋อ
มีกล่องในเหรอ โอ้
โอ้
อันนี้มีการ์ด
มีการด้วย
มีการ์ดนะครับ
ใช่เป็นการ์ดซิโมเฮ้ยรู้สึกว่าแบบเหมือนจะมีการ์ด secret หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อะไรมีมีซิโม secret ด้วยเหรอ
ไม่รู้พูดไปเรื่อย
สีน้ำตาลมันมีสีน้ำตาล
เนี่ย
เอาอ่า
มันมีแค่ตัว
นะ
มันมีแค่ตัวนี้
เอาเบาลูกโอ้
ป๊ามันมีแค่ตัวสีนี้ป่ะป๊า
นี่นะครับนี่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 เลย
นี่มือมุ่งหมุนตาด้วยนะนะ
นี่คือซิมโมโม่ไงขยับได้อยู่นี่แต่ว่าต้องเบาๆต้องเบาๆเบาๆนะครับ ขนนุ่มมาก
หมุนนุ่มมาก
ขนนุ่มมาก ขนนุ่มมาก
ห้ามเอาน้องไปตรงพื้นนะ
ห้ามห้ามห้ามให้น้องถูกพื้นใช่ไหมก็คือให้อยู่ข้างบนเราจะดูแลน้องแบบดีๆเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่เพราะว่าตัวนี้ตัวใหญ่มากเราไม่เคยได้เลย
โอ้ โหดูดิพิเศษมากคือแบบว่าเรา happy มากเลยวันนี้ทุกคน happy มากเลยนี่คือ
ที่โม
ซิโมโม
โมโม
จริงตัวก็เกือบเท่าพามเลยนะเนี่ยครึ่งหนึ่งของพี่เพออ่ะตัวเนี้ยคือครึ่งหนึ่งของพี่เพอเลยใช่ครึ่งหนึ่งพี่เพอเลยโอ้โห
นี่ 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 นี่
ไปไปไป
ป้าวางดิ
นี่นี่อย่างนี้เห็นไหม
เอ๊ะ
เท่าครึ่งตัวพี่เพร์ลเลย ตรงเอวพี่เพร์ลพอดีเลย แล้วก็ตรงนี้พามพอดีเลย นี่พามพอดีเลย วันนี้เรานะครับ ได้ครบสีจริงๆกับที่เราตั้งใจไว้นะครับ มันเป็นอันที่เซอร์ไพรส์เรามากๆเลยใช่ไหมครับได้ทั้งตัว secret ด้วย
ใช่ secret คือ
แล้วก็ได้ตัวสี่เขียวกลับมาด้วย
ใช
ตอนนี้เรามีเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวพร้อมๆกันหมดเลย รวมถึงวันนี้นะครับ เราต้อนรับสมาชิกของเราคือโมโม่ นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องผมพาแฟมิลี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบา
<laughs>
ย ลาบูลาบูลาบู ลาบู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  ลาบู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  ลาบูบูลาบูลาบู ลาบูลาบูลาบูบู。